มาวี น้องรอพี่ที่ภูยอดรวยสาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มยุยย้อยอ่อนปู่นาคนั่งโดนโอยให้อายอวยหัวใจ ขึ้นมา เสียงตะวันเบา ใจยังพวนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา รำเพอหาเหมือนว่าจะ ส่งมา มองดูฟ้าภูเขาน้อยใหญ่ลองมานั่งให้หอนพ่อขาหนึ่งน้ำตาลครึ่งหนึ่งไม่ป่าพนาวันไอ้มาหาคอยใจเป็นโกน้องหินคอยตัวน้อยก่อนใหญ่ยังหาของไอ้แนมได้ก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบลิ้นลง คิดหอดเด้หอยกอดเคยบรรจงหอมแขนนวลนางนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักพลุงสาวก้อนผู้เบาเขมราชใส่ อายพอจำได้บ่ สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ้ยสร้างมาพี่สีลีสายลมตีน้องนี้ยังเฝ้ารอ ขออยากปล่อยเอินของเพียงหาว่าตาบ่เล่นอาจเป็นแค่หูหรือไปอยู่สาวเดินทางไกลลมหัวใจไหลได้มักหวังลำที่ต้องหลังมาไว้ไว้มาละมาไว้ไว้ใจม้อยละแม่นแม่งปียังห้องลมต้องดวงใจ ไหลน้องรองเสียงลงแล้วทำลงตามป่าตามดอนตามภูเขาเราหามแก้มมาได้ขึ้นมาได้ทอนมาปอดหอมแก้มมาโดนมาปอดหอมแก้มมาโดนพี่ยังอ่อนสอนอายไปดอก สายลมตอนผู้รักษาสายลม หูดับตาเกี่ยวผู้ขาวมาในน้องนั้นเสียงเงินมาลงเยิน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 ได้ยินเอินแน่บ่น้องน้องมารอพี่ชายสุดหล่อทักสองเอาอย่าให้เทมาให้ขึ้นมาทางที่เมืองเดิม ที่เมืองเดิม
จะเล่าให้ฟัง
น้องจอยสาวน้อยจากตำบล สาวน้อยจากตำบลอีเม้ง
อาจารย์เน่ามีความคิดเห็นว่ายังไงครับอาจารย์เน่าโอทีชัด
อาจารย์เน่าปรากฏว่าสเปคเหลือเกิน
พ่อพูดให้มันได้ใจความหน่อยคำว่าสเปค
ยังไม่ระบยังไม่ให้รายละเอียด
อาจารย์เน่าเนี่ยก็จะต้องขึ้นมาแบบนี้ จะเล่าให้ฟัง
อะไรมันตายไปแล้ว
เอาวิจารณ์วิจารณ์
วิจารณ์รายละเอียดขอรายละเอียด
อันนี้คือ
อาจารย์เน่าขอให้รายละเอียดว่า
จ้อยพอ
เด็กคนนี้
ก็เป็นเด็ก
หน้าตาใช้ได้
เป็นว่าเสียงเสียง
ไม่ส่วนประกอบของมันไงนี่ไม่เถียงเลยเดี๋ยวอาจารย์เน่าแล้วจะกูสูงเนี่ย ถ้าพ่อโจไม่รับพ่อจะรับเอง
อีหลีอีหลี
เป๊ะเลย
แต่ว่า
พูด
คัน
ไม่มีใคร
ป่าพา
ผ่า
เอาอีหลีเลยพี่น้องคันพ่อแล้วก็ละแมนละเด้เนาะแล้ว
อันนี้หูเทวดา
แล้วไม่ทราบว่าเป็นยังไง สอบถามสาวน้อยคนนี้แล้วเป็นลูกกำพร้า เออ พ่ออยู่เทิงฟ้าก็เลยยีหลาว่อนพ่ออยู่เทิงฟ้าเด้อ ดลจิตดลใจพี่น้องทั่วโลก
ที่หลังผมไม่พอถึง
อีปอบอันนี้ลูกกู
โอ้ย
ลูกกู
เฮ้ยไม่ได้ไม่ฝนอีกแล้ว
กล้องกำลังไลฟ์สดเลยป่ะ
เป็นลูกอามี
แล้วพี่หลังเอารถเอามาแล้วไปพอแล้วอยู่น้ำพ่ออีกคนจะปีดอกลา
อีอาแดกแม่
อ้าวจริง ๆ นะครับเพราะนั้นฝากพี่น้องซอยดลใจ เออ ขอให้ร้านแตก เออ ถ้าร้านแตกมีโอกาสที่สิเข้ามาแทนเสียงใช้ได้ในการมาน้องกับประมาณนี้นิดหน่อยเนาะขอให้ผู้โชคดีน้องจอยนะครับ จากเด็กจังหวัดอำเภออาจสามารถ และคนที่ทำไลฟ์ร้านแตกคนแรกที่เข้าสู่วงการใช่ล่ะ
นี่
ใช่ล่ะ
ใช่ใช่ล่ะ
นี่
เอาไม่ยืนเรื่องกันมึงรู้สูง
ว่าหนึ่งมันคือยืนอยู่ทั้งนี้แสดงกูซาทรงให้ยังดีแสดง อ่ะไหนจุดหนูโชคดีนะลูกเนาะ เออขอบคุณครับนี่คนที่ทำร้านแตกคนแรกคือคนนี้ ไปยังเอ๊ะคนนี้นี่
บอกว่าไม่เดี๋ยวไปจะได้อาจารย์แก้ไป
อ่ะพ่อโจได้ไหนฟังไปฟังลูกสาวก็พ่ายไปนี่ เออ
ไปแล้ว
นี่พ่อโจมาแล้ว
อันเดียวก่อนนะ เมื่อคืนน่ะก็บ่ไปงานอีหลาไปจะมาเสียงหลบเสียงหลบ
เอออย่ามาเห็นพ่อพ่อเมีย
พ่ออย่ามาก่อนนะอย่ามาหลังสาวแล้ว
เออ
ลาเป็นสาวแล้ว
มาก่อนลานเลยมั้ย
เป็นสาวนะพ่อมา
นี่ลูกกำพร้า
มาต่ออัดใหม่ๆเพิ่งมาหอดไปใส่เพลงใหม่พี่สูงสายใย
ครับผม
ไอเพลงสาวซ้ำใยใจแตก
โอ้
แต่สาวเถ่าพ่อผู้เบาหน่อยว่าได้ วันที่12กุมภานะครับเด้อ แมนครับปล่อยเพลงใหม่สันพิเศษสำหรับสาวเถ่าเห็นผู้เบาไว้ละอ่อนว่าได้ เออว่า คนหรือทาสนั่น
รับแล้วเด้อ รับแล้วเด้อเนี่ย
สเปคสเปคเลยว่าสิ
หน้าหนัง
อ่ะมาลองให้พ่อโจฟังอีกรอบหนึ่งลูกมาพ่อโจมาพอดี เออ
ใส่เสียสีคือพอ
พ่อโจ
โอ้ยจะมาเว้าหลายมันคือ
ปีที่แล้วศรีสะเกษ ปีนี้มาเป็นสาวน้อยจากร้อยเอ็ด
บ่
เออบ่แมนสิเป็นน้องไทยร้อยเอ็ดแล้วบัดที่นี่ เออเอาลองฟังลองฟังเบิ่งอาจารย์ขออีกรอบหนึ่งให้พ่อโจฟังดู
เอาดนตรีมา
ขอบคุณมาหันเพิ่นเอาเงินไปให้500 2ใบมาฝากไปให้น้องลำเพื่อนลำแพนเพิ่นว่าเอี้ยได้แล้ว <laughs> FC เอี้ยนั่นล่ะเพิ่นไปหาอยู่ว่าฝากให้น้องลำเพื่อนลำแพน
ใส่ใส่ค่าตัวลำ
ฝากให้น้อง